หมวดประตู จุด 1 ประตูเลื่อน ประตูที่ออกแบบให้เลื่อนได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพื้นที่ที่จำกัด เพราะไม่ต้องมีพื้นที่เปิดปิดและสร้างความสะดวกในการเข้าออก 2. ประตูพับ ประตูบานเฟี้ยม ประตูที่ออกแบบให้พับได้ซึ่งสามารถถูกเก็บเมื่อไม่ได้ใช้งาน ประตูพับมักใช้ในที่ที่ต้องการการแบ่งพื้นที่หรือการแยกออกจากกัน เช่นการแบ่งห้องหรือใช้เป็นประตูหน้าบ้านที่สามารถเชื่อมต่อพื้นที่ภายนอกได้ 3. ประตูบานเปิดคู่ ประตูที่มีคิ้วแปะกระจกแบบตารางในตัว ซึ่งช่วยให้มีการส่องแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในห้องได้มากขึ้น และมีความเป็นสไตล์และเสน่ห์ของสถาปนิกที่ให้ความรู้สึกแบบวินเทจ 4. ประตูบานเปิด ประตูที่เราคุ้นเคยที่สุดใช้การผลักเพื่อเปิดปิดมีทั้งบานเปิดเดี่ยวและบานเปิดคู่ รวมถึงกำหนดระยะเปิดได้ทั้งแบบ 90 องศาและ 190 องศา หมวดหน้าต่าง จุด 1 หน้าต่างบานเปิด หน้าต่างชนิดนี้คือหน้าต่างบานเปิดที่เราคุ้นเคยกันดี ใช้การผอลักเปิดออกไปด้านนอกสามารถเปิดให้ได้พื้นที่ระบายอากาศมากขึ้น 2. หน้าต่างบานกระทุ้ง หน้าต่างที่เปิดจากด้านล่างออกไป ช่วยระบายอากาศและเพิ่มการถ่ายเทความร้อนจากภายนอก พร้อมป้องกันฝนสาดได้ 3. หน้าต่างบานเลื่อน หน้าต่างที่เปิดปิดด้วยการเลื่อนออกด้านข้าง ให้ความสะดวกในการใช้งานประหยัดพื้นที่กรณีพื้นที่ข้างบ้านน้อยก็สามารถใช้แบบบานเลื่อนได้